จ้าตอนนี้ก็ กลับมาถึงสวีเดนแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง กำลังเดินทางจากสนามบินจ้ะ โอ้ยเข้ามาแล้วอากาศสะลึมสะลือเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เมื่อยย่างบักคักเลยพอดีหมู่พ่อใหญ่เอารถมารับเนาะ รถพวกยายโสเลยจ้ะเพื่อว่าตอนส่งเพิ่นก็มาส่งสินะตอนรับเพิ่นก็มารับจั่งซี้นะ ตอนนี้กำลังเดินทางจาก เอ่อสตอกโฮล์มจ้ะสิไปพู้นล่ะเมืองยายโสอยู่พู้นล่ะจ้ะ เบิ่งถนนหนทางมาก็เป็นแปลกแปลกหูแปลกตาเนาะเราบ่ได้อยู่โดนแม่นบ่พี่น้อง บ่ได้อยู่โดนโอ้ยใบไม้ใบไหลหล่นหมดเลยมางวดนี้ พวกยายโสไปก็ยัง ใบไม้กำลังเหลืองจ้ะ บาดนี้ก็ใบโลนหมดแล้ว มาเข้ามาในอันนี่ก็เป็นทรงหนาวหนาวตั่วล่ะ ทรงหนาวหนาว แต่ว่าก็ไคอยู่ยายโสเอาเสื้อแขนยาวไปนำจ้ะเอาเสื้อแขนยาวไปนำกันรู้แล้วว่ามันสิหนาวนั่นน่ะกลับมา โอ้แต่ว่าเขาเจ้าก็ยังปลูกอิหยังนำข้างทางอยู่เนาะจ้ะเนาะ ปลูกอิหยังนำข้างทางอยู่ยายโสก็เทิงอยากนอนพี่น้องเทิงอยากนอนเทิงอยากถ่ายคลิปให้พี่น้อง ทีนี้ก็กลับมาสู้ต่อตั่วเนาะพี่น้องเนาะกลับมาสู้ต่อตั่วเราไปเที่ยวเราไปพักผ่อนแล้ว บาดทีนี้เราก็มาเริ่มต้นใหม่ซั้นตั่วเงินเราหมดเราก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ซั้นแหล้วเนาะ บ่หามันสิได้ไปใช้ไปกินไปเที่ยวเมืองไทยบ่เราก็ต้องมาหาตั่วเนาะเราบ่มีเงินถุงเงินถังแม่นบ่ โอ้ข้างทางเขียวดีหลาย เขาเจ้าปลูกหญ้าหรือปลูกหยังน้อเนาะจ้ะ มาฮอดแล้วก็เตรียมตัวไปทำงานมื้อแรกจ้ะพี่น้อง เตรียมตัวไปทำงานมื้อแรกโอ้ยบาดทีนี้ ลุยงานต่อตั่วบาดนี้เนาะไปใช้เงินอยู่เมืองไทยเบิดแล้วแม่นบ่ คือว่ามาฮอดสวีเดนนี่กระเป๋าเกลี้ยงไม้ลาย เบาเวิงเวิงเลยจ้ะ <laughs> ใส่คักใส่แหน่ใส่ดีคักเงินนั่นน่ะ จกตั้งแต่อันลงเครื่องจนว่าขึ้นเครื่องยังค่อยได้เซาได้จกพี่น้องเอ้ยแม่นแท้มาซื้ออัน มาซื้อแนวกินอัน อยู่สนามบินนั่นแหมอันตบท้ายเห็นไหมตบท้ายการใช้เงินของการใช้เงินนั่นแหม โอ้ยก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสี่ร้อยห้าร้อยบาทพี่น้องมันหิวข้าวมันก็จำเป็นต้องได้กินได้แม่นบ่ เออแต่ก็สร้างแต่ใจพี่น้องเออก็ คือว่าเข้าไปในหันก็ เพิ่นก็ ธรรมดาเนาะจ้ะธรรมดาของการขายแม่นบ่แต่เวลาเที่ยวนี่ก็ไปเที่ยวให้มันสุดๆโลดพี่น้องเวลาหาเฮาก็มาหาจังซี่แหละถามว่าชีวิตแบบนี้ดีบ่ดีเด้ยายโสว่าดี เพราะว่าเฮามีหม้องหาเงินหาคำอยู่เมืองนอกแม่นบ่หาเงินหาคำแล้วเฮาก็ไปใช้ไปจ่ายจังซี่นะ ยายโสมักชีวิตแบบนี้เด้มักชีวิตแบบนี้เพราะว่ามันสิบ่ได้จำเจนะพี่น้องคือว่าอยู่หม้องใดถ้าอยู่โดนๆแล้วจังซี่มันก็เบื่อเด้ คือว่าเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวหาเงินแล้วก็ไปเที่ยวหาเงินไปเที่ยวนะโอ้ชีวิตอยู่ตรงนี้นะ มันก็ดีเด้ แต่ว่าก็คือว่านั่นล่ะเนาะคือว่านั่นล่ะเฮาก็เฒ่าก็แก่ไปนำเนาะเฮาก็ อ่าคือว่า ตลอดไปไม่มีนะนะคำว่าตลอดไปไม่มีเพราะว่าเฮาก็เฒ่าก็แก่ไปนำจักมื้อหนึ่งเฮาก็ เฮ็ดการเฮ็ดงานบ่ได้จักมื้อหนึ่งเฮาก็ล้มหายตายจากไปจากโลกนี้ไปเอออันนี้มันเป็นสัจธรรมเนาะจ้ะ ก็คือว่ามันสิบ่มีแบบนี้ตลอดไปแต่ว่ายายโสคิดว่า เอออยู่จุดนี้อยู่ตรงนี้มันก็มีความสุขในชีวิตเนาะ มีความสุข คือว่าไปอยู่เมืองไทยก็เป็นบรรยากาศอีกแบบนึงเป็นว่าอยู่นำพี่นำน้องแบบอบอุ่นแผ่นดินเกิดของเฮาก็เป็นอีกแบบนึงแต่คันมาฮอด สวีเดนมาฮอดทางนี้แล้วบัด เป็นเงียบเด้พี่น้องพอเครื่องลงปุ๊บ เห็นหม่องอยู่หม่องเซาอยู่สวีเดนนี่ เออก็เป็นอบอุ่นปลอดภัยอีกแบบนึง เพราะว่าบ่วุ่นวายอีกแบบนึง เออก็ดีอยู่เด้ดีอยู่คือว่าเฮาอยู่นี่โดนเนาะเฮาอยู่นี่โดนบัดนี้ความผูกพันเฮาก็มีบาดนี้เห็นป่าเห็นเมืองเห็นอีหยังเฮาเคยเก็บเห็ดเก็บหยังแม่นบ่เฮาเคยไปตักหมากไม้เคยเก็บเห็ดเก็บหยังมันก็หม้องหาอยู่หากินของเฮา เออถามว่า อยากมาอยู่บ่มันก็มีความสุขดีเด้มีความสุขอีกแบบนึงที่เฮาอยู่นี่ก็ได้วันต่อไป ว่าแต่เฮาอยู่ดีมีแฮงเนาะเห็นพวกเห็นเพื่อนร่วมงานเห็นเฮาเคยอยู่เคยกินนำกันเคยเล่นเคยเว้าเคยหยังกันเฮาก็คิดฮอดอยู่เด้เออไปอยู่เมืองไทยก็ได้กลับมาพ้อกันก็ดีใจจ้ะก็ดีใจ ปุ้ยนั่งเครื่องน่ะพี่น้องเอ้ยบ่อยากพาก มันคือเมื่อยคักเมื่อยแน่แท้ว่า คือเมื่อยคักเมื่อยแน่โพดเนาะ อันนั่งเครื่องมาจากเมืองไทย เมืองไทยอันน่ะ หกชั่วโมงกว่าเกือบเจ็ดชั่วโมงมาลงดูไบ บาดนี้มีเวลาต่อเครื่องอยู่ชั่วโมงครึ่งตอนมากลับมาเอ่อสวีเดน ต่อเครื่องอยู่ชั่วโมงครึ่งละบาดนี้เขาก็ต่อ เครื่องจากอ่าสนามบินดูไบมาอารันดาเนาะอารันดาสตอกโฮมนี่ก็หกชั่วโมงครึ่ง หกชั่วโมงเกือบเจ็ดชั่วโมงจ้ะ แต่ปานนั้นขนาดได้พักขาได้ลงบ่ได้ขี่เครื่องสาวเดียวนี่ก็ยังเมื่อย เมื่อยแบบที่ว่า แนวเขานั่งอยู่เครื่องบินเนาะนั่งเครื่องบินโดนๆบัดนี้คือว่ามัน อยากให้ลืมเวลาก็เปิดหนังเบิ่งแหน่ก็ เบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้ถ้าคันเบิ่งเวลานั่นอันเหลืออยู่จักชั่วโมงจักชั่วโมงน่ะมันเมื่อยมันเบื่อพี่น้อง เฮาต้องเบิ่งหนังเบิ่งหยังให้มันเพลิดมันเพลินไปจังซี่นะถามว่าเกิดการเดินทางราบรื่นบ่ก็ราบรื่นดีจ้ะราบรื่นดีอยู่ อันคือว่ายายโสถือสองพาสปอร์ตเนาะถือสองพาสปอร์ตอันนี้บ่เรียงพาสปอร์ตพี่น้องการต่อเครื่องกับพาสปอร์ตจังซี่นะ ยายโสถือ ก่อนออกสวีเดนอันนี้หลายคนก็สิรู้แล้วเนาะจ้ะเนาะหลายคนก็สิรู้ผู้ลางคนก็อาจจะบ่รู้เพราะว่าเพิ่งได้เป็นได้สัญชาติใหม่จังซี่นะได้สัญชาติใหม่ก็อาจจะบ่รู้ก็ได้เนาะผู้อันผู้รู้แล้วก็แล้วไปพี่น้อง เฮาถือสองพาสปอร์ตตอนเฮาออกจากสวีเดนเฮาก็สแตมป์พาสปอร์ตสวีเดนจังซี่นะของยายโสพาสปอร์ตไทยกับพาสปอร์ตสวีเดนเนาะคือ เวลาเข้าไทย ก็สแตสแตมป์เข้าพาสปอร์ตไทยจังซี่นะ เวลาคันเฮาต่อเครื่องบ่คันเฮาบ่ได้ต่อเครื่องเนาะมันก็ง่ายแม่นบ่ บาดนี้เวลา ออกไทยก็สแตมป์ไทย เวลาเข้าสวีเดนก็สแตมป์สวีเดนจ้ะ อืม คือเอาพาสปอร์ตคือง่ายง่ายใส่พาสปอร์ตเนี่ยก็คือง่าย แต่ว่ากรณีที่ต่อเครื่องเนาะ ต่อเครื่องนี่คือ ยายโสตอนตอนเขาตอนเขามาสวีเดนนี่ ยายโสสแตมป์ไทยออกแม่นบ่ออกจากไทยนี่สแตมป์ออกไทยก็บ่แล้วเด้พี่น้องต้องสแตมป์ต้องโชว์สองพาสปอร์ตวันต่อไปเพราะว่ายายโสสิไปเข้าดูไบเด้ สิไปเข้าดูไบต้องโชว์สองพาสปอร์ตคันเพิ่นถามหาดอกว่าถ้าเพิ่นถามหาก็จังค่อยโชว์ คือว่ายายโสสแตมป์ไทยแล้วมันบ่แล้วจ้ะ คือเอาพาสปอร์ตสวีเดนสแตมป์แล้วบาดนี้เข้าดูไบนี่ก็คือใส่พาสปอร์ตสวีเดนเลยจ้ะ ใส่พาสปอร์ตสวีเดนมาเข้าอารันดาเลย อืม ก็บ่ได้ใส่พาสปอร์ตไทย งงบ่จ้ะพี่น้องยายโสเว้างงบ่ <laughs> ยายโสก็ยังเว้าซับหน้าซับหลังเนาะ <laughs> เว้าจากันตามภาษาชาวบ้านคือเพิ่นว่านั่นล่ะเออ คือว่าเว้าบ่มีหลักการนะพี่น้องคือว่าคือ คือว่าพยายามสิเว้าให้พี่น้องเข้าใจอยู่จ้ะ ก็อัน นี่ล่ะคือยายโสเว้าสู่ฟังนี่แหละจ้ะเรื่องสักพาสปอร์ตเนาะอันใดบ่เข้าใจก็ อันก็ปัดไปพี่น้องอันใดอันพอฟังได้ก็ฟังจังซี่นะ <laughs> เพราะว่ายายโสก็เว้าบ่ค่อยมีหลักการปานใดเนาะก็เว้าไป ตามภาษาพี่น้องตามภาษาเนาะ เอาได้เวลาทำงานแล้วจ้ะสู้ต่อไปเนาะเฮ็ดจังไดเงินหมดแล้วเด้ตั้งต้นหาใหม่ตัวบาทที่นี่หาเก็บไว้แล้วก็จังค่อยไปเที่ยวใหม่พี่น้อง <laughs> หาเพื่อใช้นั่นแหละเนาะหาเพื่อใช้เพื่อกินถ้าเฮาบ่ได้หา ถ้าเฮาบ่ใช้บ่กินก็โอ้ยเงินมันสิมีหม่องไว้บ่เนาะเฮาก็ต้องหากินหาใช้ไปนำจ้ะ คลิปนี้ยายโสก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะไปทำงานก่อนจ้ะขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบด้วยจ้ะทำงานวันแรกจ้ะ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า